นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย หายท่านด้วยอย่างผม Samegi navin ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Genshin Impact กันอีกเช่นเคยอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันในแพทช์ สี่จุดหก กันแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในพินาคอนนี่กันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Genshin Impact นะ
はあ、旅行に行きたい。
เอาจริงๆก็มันไม่ใช่หรอกท่านผู้ชม
どこに行くかなんてどうでもよくて、
มันเป็นส่วนหนึ่งของ map ใหม่ของ
ただ友達と遊びたい
patch นี้นะ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า map ใหม่ของ patch นี้นี่เขาทำออกมาได้สวยมากเลยนะ เออ ซึ่ง map เนี่ยที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นสองช่วงนะก็คือเป็นช่วง phase เอ่อ map ภายนอก อ่าซึ่ง map ทั้งหมดมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ เออมันมีอยู่แค่เนี้ยท่านผู้ชม แล้วก็จะมีให้เราไปสำรวจข้างใต้ดินอีกนะรวมถึงบอสพื้นที่ใหม่ด้วย อ่ะแล้วก็หลังจากที่เราสำรวจเกาะเนี้ยไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวเกมมันก็จะพาเราไปสู่ณ area ใหม่ก็จะเป็น area นี้เลยนะ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเขาทำ map ใหม่ออกมาได้สวยมาก ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยแต่มันทำให้ผมนึกถึงเอ่อ สิ่งที่มันเคยมีอยู่ในชีวิตจริงอ่ะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแอตแลนติกว่ะท่านผู้ชมเออที่ เอ่อเมือง ที่ถูกทะเลกลืนกินอ่ะเออประมาณนั้นนะเนาะเออ คือมันให้อารมณ์นั้นเลยท่านผู้ชมคล้ายๆกับแอตแลนติสเออประมาณนั้นนะถ้าออกเสียงผิดหรือพูดผิดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะเนาะคือมันครั้งแรกที่ผมคิดมันทำให้นึกถึงประมาณนั้นเลย อ่ะซึ่ง
だけなんだけどね。
พื้นที่ใหม่ที่ผมยืนตรงนี้ก็ สำรวจเสร็จไปแล้วแล้วเนาะก็คือยังไงมันก็เสร็จอ่ะวันเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> เออถ้าว่างจริงๆแล้วอันนี้ผมสำรวจไปประมาณสองวันก็แบ่งเป็นครึ่งวันนะเนาะเออก็ <laughs> แบ่งครึ่งวันเล่นอ่ะเออเพราะว่าก็ต้องทำงานด้วยนะครึ่งวันแล้วก็เอาเวลาไปนั่งเล่นเกมอีกครึ่งวันเออประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าแบบนี้ก็เป็นหนึ่งแบบที่สำรวจง่ายอยู่พอสมควรก็ ง่ายง่ายง่ายจริงๆเพราะว่า map มันเล็กมากท่านผู้ชมแล้วก็บอกกับที่ว่าเออ map มันค่อนข้างจะแคบด้วยมั้งเนาะเลยสำรวจง่ายแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว เออถ้าใครว่างๆไงก็สำรวจยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะ map แม่งมีแค่นี้จริงๆท่านผู้ชม อ่ะก็ต้องยอมรับเลย map เขาทำออกมาได้สวยเวอร์อลังการมาก คืออันนี้มันไม่ใช่แค่ฉากกำแพงล่องหนนะท่านผู้ชมเราสามารถเดินไปได้นะอ่าอ่าเอาเป็นว่าผมก็ให้ดูแค่นี้ก็แล้วกันนะเนาะ เออคือ map มันสวยจริงๆอะเนาะอ่ะ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ซึ่ง patch นี้นี่ก็เป็น patch สี่จุดหก นะ patch สี่จุดหก นี่ก็จะมีการอัปเดต ทางฝั่งของกิจกรรม แล้วก็ทางฝั่งของตัวละครเข้ามาใหม่อย่าง The Knave หรือชื่อของเขาคือ Arlecchino นั่นเอง อ่ะก็ต้องบอกอีกอย่างเลยก็คือเป็นเป็นหนึ่งตัวละครที่มาค่อนข้างแปลกใหม่ อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันว่าถามว่าแปลกใหม่ยังไงนะอ่ะ แล้วก็จะมี quest ทั้งฝั่งของ The Knave ซึ่ง quest ของ The Knave เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง quest ที่สนุกอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง quest ที่แอบหักมุมไหมมันก็มันก็ไม่เชิงหักมุมแต่ก็ในเรื่องก็ จัดมาได้โอเค ที่แอบเออถึงจะเห็นเจ๊ดู ขรึมๆเย็นชาแต่ก็ลึกๆก็แอบเป็นห่วงคนเป็นเหมือนกันนะอ่ะ แล้วก็นี่ก็พื้นที่ใหม่ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้เนาะแล้วก็รวมถึงบอสพื้นที่ด้วย อ่ะบอสพื้นที่บอกตามตรงเลยว่าเป็นของอัพ Arlecchino ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วแหละเนาะอ่ะก็ตามนี้เนาะ อ่ะ ต่อมาเราก็จะไปพูดถึงทางฝั่งของ patch นี้กันหน่อยดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะว่ากิจกรรม patch เนี้ยอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน YouTube ทางฝั่งของ Official กันแล้วอ่ะเราก็มาดูกิจกรรมหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ patch นี้ซึ่ง หลักๆเนี่ยดูทรงกิจกรรมเนี่ยก็น่าจะ <laughs> อยู่กับอิโต้ยังไงก็ไม่รู้นะถ้าดูจาก teaser ในไลฟ์แล้วเนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่าจะเป็นงานดนตรีของอิโต้นะก็คืออิโต้เขาจะมาจัดงานดนตรีร้องเพลงอะไร
はあ、旅行に行きたい。
ซึ่งถ้าเอาตามในเรื่องอิโต้เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะ
どこに行くかなんてどうでもよくて、
แต่
ただ友達と遊びたいだけなんだけどね。
เสีย character อย่างหนึ่งคือพี่แกแอบติดตลกอะ
へへ。
เนาะแล้วก็แอบซื่อบื้อเลย <laughs> อ่าแล้วก็รู้สึก patch นี้นี่ก็จะมีเครื่องดนตรีใหม่ด้วยนะ อ่ามันเป็น ผมไม่รู้ว่าเครื่องดนตรีนี้มันเรียกว่าอะไรแซ็กโซโฟนหรืออะไรกันแน่ถ้าใครมีความรู้เรื่องเครื่องดนตรีก็สามารถบอกได้นะอ่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็นะอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นกิจกรรมดนตรีรู้สึกว่าอ่ะก็มาเล่นเพลงละ อ่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมถ่ายรูปรู้สึกว่าใช่ถ่ายรูปแม่สีเลย ไม่น่าใช่มั้ง เออน่าจะถ่ายให้รูปที่มันกำหนดมาให้ อ่านี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมเลยที่มันจะให้เรามานั่งเล่นดนตรีตามที่ตัวละครมัน request นะอย่างเช่น เออเหมือนประมาณว่าคือตัวละครมันจำเพลงไม่ได้ว่าเออแบบมันจำได้แค่ทำนองอ่ะแล้วต้องมานั่งเล่นเพลงให้ฟังว่าเออมันปรับเป็นทำนองประมาณนี้หรือเปล่านะ
スピナビロースラのロゴマークはママがデザインしたんだよ。
เออก็บอกตรงๆเลยว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่แปลกใหม่ดี
あたし、すごく気に入ってるの。
อ่ะอันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับกิจกรรมพีวีพี
ほら、まるで心臓みたいな形でしょ。
นะก็ ถ้าเราเอาจากเอ่อ patch ก่อนๆ หรือ patch เก่าๆที่เราเคยเล่นเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อ prop hunt ใช่ไหมก็คือซ่อนแล้วก็ปลอมเป็น เอ่อ object ต่างๆแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ให้ไม่ได้แค่ให้แค่ซ่อนหรอกท่านผู้ชมเราก็ต้องมาซ่อมเครื่องด้วยนะ แม่เหมือนเกมบางเกมเลยเนาะที่ชื่อว่าดบตนอะไรสักอย่างอะไร อ่าเอาว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะอ่าคือในระหว่างที่ เอ่อ ในระหว่างที่เราก็ต้องหนีผู้เล่นไปด้วยเราก็ต้องมาซ่อมเครื่องไปด้วยในตัวนะเนาะอ่านี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ เอ่อณปัจจุบันที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยก็มีให้เล่นกันแล้วเนาะก็เป็นกิจกรรมท้าทายแหละ อ่าใช้พละกำลัง ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยที่ค่อนข้างแอบป้ายยาผู้เล่นซะส่วนใหญ่เนาะ อ่าอันนี้ก็กิจกรรมท้าทายซึ่ง ดูทรงแล้วไม่น่าเป็นกิจกรรมธรรมดาหรอก <laughs> ให้มาสู้บอสอย่างเงี้ยแต่แอบมีลูกเล่นที่ว่ามันมี skill เสริมช่วยในการตรึงบอสด้วยเนาะ อ่ะอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไป อันนี้ก็เป็น โอเวอร์ฟอร์ อ่ะแล้วก็หอกของ The Knave ใช่ครับ อ่าแล้วคู่ขอพูดถึงตัว The Knave ก่อนก็แล้วกันนะเนาะ บอกตามตรงเลยว่า The Knave เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่มาแปลกมาก เพราะว่านางเนี่ยเขาใช้อาวุธเป็นหอก แต่เวลา นางเริ่มการโจมตีปกติอาวุธนางก็จะเปลี่ยนไป อ่ะก็คือเปลี่ยนจากหอกกลายเป็นเคียวแหละ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าถ้าใครมีอาวุธของ The Knave เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าแฟชั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ ก็คือ หอกนางเนี่ยค่อนข้างสวยมาก คือถ้าเป็นหอกธรรมดาหรือเป็นหอกอื่นๆน่ะคือรูปร่างของเคียวเนี่ยมันจะเป็นแค่ออร่าลางๆเนาะแต่ถ้าใครมีหอกของ The Knave เนี่ย ตัวเคียวของนางเนี่ยก็จะเป็นเคียวที่ดู โหดแล้วก็ดูอำมหิตขึ้นมาเท่าตัวเลยเนาะคือโคตรแฟชั่นอ่ะคือผมอยากได้มากๆอ่ะบอกเลย patch นี้ก็ เอ่อค่อนข้างที่จะ <laughs> เออค่อนข้างอยากได้แหละเออแล้วก็ Artifact Set ใหม่เนาะซึ่ง Artifact Set ใหม่นี้ก็อยู่ในเกาะของ เอ่อ map ใหม่เลยเออ ก็ประมาณนี้เนาะซึ่ง flag ชิ้นล่างเนี่ยก็น่าจะออกแบบมาเพื่อให้ The Knave เล่นนั่นแหละเพราะว่าดูจาก skill ความสามารถของ Artifact แล้วก็น่าจะทำมาเพื่อให้ The Knave เล่นนั่นแหละเออ ส่วนข้างบนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาออกแบบมาให้ใครเล่นเหมือนกันเนาะอ่ะเอาว่าก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดใน Genshin อ่ะเดี๋ยวเราตัดกันไปทีในห้อง test ทางฝั่งของตัว The Knave ไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในห้อง test ทางฝั่งของตัว The Knave แล้วก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า The Knave นี่เป็นหนึ่งตัวละครที่ถูกจริต ตัวผมมาก อ่าที่ไม่ใช่ที่ถูกจริตนี่ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นเจนะเพราะเอ่อที่ถูกจริตเพราะว่าโทนสีที่เขาใช้กับตัวละครตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะถูกจริตความชอบของผม มันดูเท่แล้วก็ เอ่อแอบมีความ <laughs> ยังไงดี คือมันเท่แล้วก็ดูสวยไปในตัว เอ่อรวมถึงการดีไซน์ของตัว The Knave ด้วยเนาะ อ่ะ ซึ่งเราพูดถึงตัว The Knave กันดีกว่า ซึ่งการโจมตีของ The Knave ก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม อ่า ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเนี่ยการโจมตีของเขาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากหอกของเขาเป็นเคียวอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ซึ่งคุณก็ดูตอนมันกลับร่างเดิมนะ เออ คือแม่งโคตรเท่เลย คือ บอกตามตรงเลยว่า The Knave แม่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ดีไซน์มาถูกจริตผมมาก เพราะว่าอาวุธนางมันก็มันก็เดิมทีมันก็เป็นหอกแต่พอเข้าสู่โจมโหมดโจมตีปุ๊บ มันกลายเป็นเคียว ก็เท่ไปอีกแบบ อ่ะ เราพูดถึง skill ของตัว The Knave กันหน่อยดีกว่า The Knave เนี่ยจะเป็นอีกตัวละครที่ มีความสามารถที่แปลกกับชาวบ้าน อ่าก็ถามว่าแปลกมากไหมมันก็แปลกแหละ เออ อ่ะเรามาพูดถึง skill กันหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับการโจมตีปกตินางก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก เออใช่อีกหนึ่งอย่างความสามารถของของ The Knave ถ้าตัว The Knave เนี่ยชาร์จโจมตีเนี่ย คือถ้าคุณกดชาร์จโจมตีค้างไว้ในตัว The Knave เขาจะทำการกางปีกไปเนาะ หรือเอาง่ายๆก็คือมันคือการ sprint ของ The Knave แหละ อ่า ซึ่งมันก็ใช้หลอด stamina ของตัวละครด้วยเนาะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ ก็ดูดีไปแบบเนาะสำหรับตัว The Knave อ่า ก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ เราพูดถึง skill E ของ The Knave กันหน่อยดีกว่า ซึ่ง skill E ของ The Knave เนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่ แปลกตากว่าชาวบ้าน โดยการที่ skill E ของเขาเนี่ยจะสามารถสร้าง mark ให้กับศัตรูได้ ซึ่งถามว่า mark เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง อ่ะ ซึ่งต้องพูดรายละเอียดลงลึกเกี่ยวกับตัว mark กันหน่อยดีกว่าเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าผมจะพูดตามเนื้อผ้าใน ประสบการณ์ที่ผมได้ลองเล่น The Knave ดูเนาะ อ่ะ บอกตามตรงเลยว่า The Knave เนี่ยเวลาการเล่นของเขาเนี่ยคือเขาจะแปะ mark เอาไว้ก่อน อ่าอันนี้คือวิธีการเล่นแบบที่ผมได้ลองเล่นมานะ อ่ะ ซึ่งสไตล์การเล่นของเขาเนี่ย mark ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สอง phase อ่า phase ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการแปะไว้เฉยๆมันจะยังไม่มีอะไรหรอกท่านผู้ชม แต่เข้าแต่ถ้า mark ของเขาเนี่ยเข้าสู่ phase ที่สองเนี่ย มันจะสามารถลด cooldown skill E ได้ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า The Knave เนี่ยเป็นอีกตัวละครที่ skill E cooldown ค่อนค่อนข้างนานมาก นานพอๆกับชายเลย คือชายเนี่ยถ้าคุณไม่กดสับเปลี่ยนให้มันเป็นธนูเนี่ยแม่ง cooldown นานแน่ๆ แต่สำหรับ The Knave เนี่ย cooldown เขาอยู่ที่ สามสิบ วิเลยท่านผู้ชม เออ ซึ่ง mark ของเขาเนี่ยก็จะสามารถเอาไปเสริมการโจมตีปกติของเขาได้ ซึ่งการแปะ mark ใส่ศัตรูเนี่ยมันจะทำให้ตัว The Knave เนี่ยสร้างความเสียหายเป็นไฟ อ่า ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเพียงอยู่แค่นั้นท่านผู้ชม ถ้าคุณ กด mark ใส่ศัตรูเสร็จปุ๊บ แล้วคุณกดชาร์จโจมตีเนี่ย The Knave เนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีปกติที่เป็นกายภาพเนี่ยกลายเป็นสร้างความเสียหายไฟแทน อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือถ้าอยากให้เขาเป็นแบบสร้างความเสียหายไฟเนี่ยก็ต้อง แปะ mark ไว้ที่ศัตรูแล้วก็กดชาร์จโจมตี อ่า นี่คือ อ่า mark ของ ตัวเจ้า The Knave เนาะ ส่วนพอมาเป็น mark phase ที่สองเนี่ย ซึ่ง mark phase ที่สองเนี่ย ถ้าคุณปล่อยไว้สักพักหนึ่งอะ แล้วคุณกดชาร์จโจมตีแล้วก็กดโจมตีไปพร้อมกันเนี่ย ตัว skill ของ The Knave เนี่ยมันจะลด cooldown ตัวเอง อ่า ซึ่งมันก็ลด cooldown ไป เยอะอยู่พอสมควรนะก็คือในระหว่างที่เราโจมตีมันก็ลด cooldown ไปเรื่อยๆแหละ ก็เป็นบอกก็บอกตามตรงเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มันเก่งและครบเครื่องในตัวเองมาก อ่าก็ประมาณนี้แล้วสำหรับ เอ่อ mark ทางฝั่งของ The Knave ซึ่ง mark ก็เป็นแบบที่ผมบอกนะมีทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองซึ่งมันก็จะสังเกตได้ง่ายอยู่ในระดับหนึ่งเลยว่าหน้าตาของเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยเป็นยังไงเนาะอ่าเอาว่าเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะ สำหรับต่อมาก็จะเป็น ulti ของ The Knave ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า The Knave เนี่ยเขาจะมี ลูกเล่นสถานะอย่างหนึ่งก็คือสถานะชื่อว่าบ่วงพันธะชีวัน ถามว่าบ่วงพันธะชีวันคืออะไร มันคือ debuff ใช่ครับ มันคือ debuff ท่านผู้ชม มันคือ debuff ที่จะทำให้ The Knave เนี่ยไม่สามารถ heal ตัวเองได้ในระหว่างต่อสู้กับกันเนี่ย ถ้า The Knave เขากด ulti เนี่ยตัวเขาก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองได้ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าไม่ว่าจะเป็น healer ตัวไหน หรือจะเป็น heal แรงแค่ไหนก็จะไม่สามารถ heal The Knave ได้อยู่ดีเนาะ อ่า หรือว่าคุณกดปุ่มสแปมอาหารยัด The Knave The Knave มันก็เลือดไม่ขึ้นอยู่ดี สิ่งที่เขาสามารถดึงเลือดตัวเองได้ก็คือจะเป็นเป็น ulti ของเขาอะเนาะที่เขาสามารถดึงเลือดตัวเองได้ ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีทั้งดีทั้งเสียในตัวเดียวกัน อ่ะ แล้วก็ ulti ของ The Knave เนี่ยก็ไม่มีเพียงแค่นั้น ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ท่านผู้ชม ก็จะสามารถ ulti ของ The Knave เนี่ยก็จะสามารถเอ่อลบ cooldown skill E ได้ อ่ะก็คือสามารถ combo กับ ulti แล้วก็ skill E ได้เลยเนาะสำหรับ ถ้าสมมุติว่าใครกด skill ulti ไอ้ skill E พลาดเนี่ยก็สามารถกดเป็น ulti เพื่อล้าง cooldown ของ skill E ได้เลย ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าตัว The Knave นี่ก็ เอ่อมันเป็นตัวละครที่มีทั้งดีทั้งแย่ใน ตัวเดียวอะเออมีทั้งดีทั้งแย่ในร่างเดียวอะประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็เป็น skill passive ของ The Knave ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นหนึ่ง passive ที่ณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่หลักๆแล้วเนี่ยจากที่ผมอ่านเนี่ยมันก็จะไปเสริมทางฝั่งของ skill E แล้วก็จะไปเสริมทางฝั่งของ mark ของ skill E ด้วยเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าจะทำให้เจ้าตัว บ่วงพันธะชีวันของ The Knave เนี่ยเพิ่มความสามารถอะไรสักอย่างนั่นแหละอ่ะเอาว่าถ้าที่ผมอ่านมันก็จะประมาณนี้เนาะเอาจริงผมก็ <laughs> ยังไม่รู้ลึกตื้นอ่าสักเท่าไหร่เนาะว่า ความสามารถของ passive นี้มันอะไรกันแน่เนาะถ้าใครมีความถ้าใครรู้ความสามารถนี้ก็สามารถอธิบายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเอาว่าถือว่าแบ่งความรู้ให้กับผมหน่อยก็แล้วกันนะเนาะ <laughs> อ่ะ ส่วนต่อมาสำหรับ passive เนี้ยก็ เมื่อ The Knave เนี่ยมีพลังโจมตีมากกว่า หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยทุกๆ หนึ่งร้อย หน่วยของเขาเนี่ยก็จะไปเสริมทางฝั่งให้กับตัว The Knave ก็คือตัว The Knave เนี่ยเขาก็จะได้รับดัง buff ดังนี้นะท่านผู้ชมเขาก็จะได้รับ buff ที่ ต้านธาตุทั้งหมดแล้วก็ต้านทานกายภาพอ่าซึ่งไอ้ buff นี้เนี่ยก็จะสามารถเสริมพลังได้ถึงสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุก หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อย หน่วยของ เอช เอ ของพลังโจมตีของ The Knave เนี่ยมันจะมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะนะก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แหละก็สามารถเก็บได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าเอาว่าก็ประมาณนี้เนาะก็ทำให้ The Knave สามารถต้านธาตุได้ต้าน damage กายภาพได้ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะส่วนต่อมาเนี่ยเมื่อ The Knave เนี่ยไปอยู่ในการต่อสู้ก็คือต้องเล่น The Knave เป็น main อ่ะเออเอาง่ายๆคือตัว The Knave เขาเป็น ดี พี เอส อยู่แล้วล่ะถ้าตัว The Knave เนี่ยเขาอยู่ในการต่อสู้เนี่ยเขาก็จะได้รับ buff ความเสียหายไฟเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ตัวทางฝั่งของ ulti เนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ด้วยพลังชีวิตอ่ะ ก็เอาง่ายๆคือมันเป็นเหมือนปลดความสามารถให้ตัว skill ulti ของตัว The Knave มัน heal ได้แหละ อ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว The Knave อ่ะ โอเคเราไปลองกันเลยดีกว่าเนาะซึ่ง ตามอย่างที่ผมบอกในตัว The Knave เนี่ยลูกเล่นหลักๆเขาก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้า debuff บ่วงพันธชีวันแล้วก็ทางฝั่งของตัว mark อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู mark กันหน่อยกันแล้วกันเนาะ พอเราแปะ mark ไปปุ๊บจะสังเกตว่าอันนี้คือ
貫こう。
mark phase หนึ่งนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวรอดู phase สองเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปอ่ะพอ phase สองมันจะหน้าตาประมาณนี้ท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมก็ดู cooldown skill ได้เลยแล้วกัน อ่าโอเค มอนมันตายก่อนนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่า cooldown เนี่ยมันก็ลดไปได้ค่อนข้างไวอยู่ในระดับหนึ่งเลยถ้าคุณเก็บ
続きといこう。
mark ถึง phase สองนะ
権限。
อ่ะ แล้วก็ตอนที่เขาชาร์จโจมตีเนี่ย ก็จะเปลี่ยนการโจมตีกายภาพเป็นความเสียหายไฟเนาะ ก็บอกตามตรงเลยว่า The Knave เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ damage จัดมากเห็นไหมอันนี้คือผมแบบ ยังไม่ได้ใช้ ulti เลยแล้วแม่งก็ตายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาท้าทายใหม่อีกทีนะ คือมันเป็นตัวละครที่มันเก่งจัดๆเลย เผลอๆก็เผลอๆก็น่าจะเก่งพอๆกับนิวเลตเลยมั้ง อ่ะเราลองใช้ skill E อีกรอบหนึ่งอ่ะ skill E The Knave ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอาจจะสังเกตได้ว่าตรงหลอดเลือดของ The Knave เนี่ยมันจะมี เอ่อหลอดสีแดงครอบเอาไว้เนาะก็คือเอฟเฟกต์บ่วงบรรทัดชีวันของเขาแหละคือเขาจะไม่สามารถ heal ตัวเองได้นั่นเองอ่ะ ก็เขาจะ heal ตัวเองได้ก็ ต่อเมื่อ เอ่อกด ulti เท่านั้นนะเนาะ อ่าแล้วคุณก็คอยดู อ่าตอนผมกด ulti เนาะ
ここより登る。
อ่าพอผมกด ulti ปุ๊บตัวทางฝั่งของหลอดเลือด The Knave เนี่ยก็จะ heal ตัวเองจนเต็มเลยเนาะรวมถึงเจ้า skill E เนี่ยก็จะทำการ reset ตัวเองเลย อ่ะ ก็ เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัว The Knave ถ้าผมแนะนำนะว่า combo The Knave ยังไง ก็จะแนะนำที่ว่าให้คุณใส่ mark ให้กับศัตรูก่อน แล้วก็แล้วก็สับตัวอื่นมา set เอ่อ set buff ต่างๆให้กับ The Knave อะอย่างเช่นอ่ะ สมมุติว่าผม อ่ะ combo The Knave ใช่ไหมอ่ะแปะ skill E ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวละครอะไรมาก็ได้ มายัด buff อะไรพวกเนี้ย อ่ะ เพราะว่าในระหว่างที่เรายัด buff เนี่ย ตัวทางฝั่งของ mark เนี่ย mark ของ The Knave เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น phase สองด้วยเนาะ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ เพราะว่า mark phase สองเนี่ย มันค่อนข้างเป็นประโยชน์สำหรับตัว The Knave มาก เพราะว่ามันจะทำการลด cooldown ให้กับตัว skill ตัว skill E เลยนะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย คือแบบแป๊บๆ มันก็ cooldown ไวมากเลยอะคือ สามสิบ วิ แม่งลดแป๊บเดียวเหลือไม่กี่วิแล้วอะ หรือไม่ว่าคุณจะกด ulti ก็ได้ตัว skill E มันก็จะทำการ reset เลยเนาะ แต่ให้ผมแนะนำจริงๆ ก็เป็นแบบที่ผมพูดไปแบบวิธีแรกนะก็คือกด เอ่อทางฝั่งของ skill E แปะ mark ไปปุ๊บ แล้วก็สับเป็นตัวอื่นมา set buff อะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็ให้ The Knave กดชาร์จโจมตีแล้วก็โจมตีปกติตัว cooldown ของ skill E มันก็จะลดไปเอง หรือคุณจะกดเป็น ulti ไปเลยก็ได้ ตอนนี้คุณสับมาเป็น The Knave เนาะก็แล้วแต่คนจะเล่นนะเนาะ อ่ะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มันเก่งในตัวเดียว แล้วก็มีทั้งข้อดีในข้อเสียในตัวเอง อ่ะก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเก่ง เก่งจัดเลยนะตอนนี้นะ The Knave อะเพราะว่า ผมดูจาก skill นางแล้วเนี่ย ก็น่าจะพอๆกับนิเวเลตเลยมั้ง ความเอ่อทางเรื่องของ damage เนี่ย น่าจะพอๆกันแต่ก็รู้อยู่เนาะนางมีข้อเสียก็คือนางฮิวตัวเองไม่ได้ แล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยนางก็ต้องพึ่ง ulti ของตัวเองเพื่อฮิวตัวเองอะเนาะ แล้วก็เพื่อที่จะเอ่อ reset skill ทางฝั่งของ skill E ด้วย อ่ะเอาว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราตัดไปทางฝั่งของหน้าเกมเลยดีกว่า มาอยู่หน้าเกมอะปกตินี้ผมจะตัดไปที่หน้ากาชาเลยใช่ไหมท่านผู้ชม แต่พอเอาจริงไหมท่านผู้ชม คือ <laughs> เอาจริงก่อนนะนะผมก็เปิดตัวทางฝั่งของตัว Arlecchino ไปแล้วละเอาจริงผมไม่ spoil ว่าเปิดได้หรือเปล่า เอาว่าผมมี footage มาให้ดู อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เนื่องจากตัวผมอยากได้ The Knave มากๆเนี่ยก็เลยขออัดคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อเอาไปทำคลิปในอนาคตนะ อ่ะ ซึ่งคลิปนี้นี่ก็เป็นคลิปหลังจากที่ผมตัดคลิปเจ้าตัว Aventurine ไปจบนะ โอเค หวังว่าเราจะไม่เกิดเหตุการณ์ <laughs> ซ้ำสองจากเกม <laughs> Star Rail อีกนะ เอาจริงไม่ไม่พูดอะไรที่มันเป็นลางร้ายแล้ว อ่ะ เอาว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มตั้งแต่สิบโลแรกเลยแล้วกันนะ ขอให้มันได้กันเอาจริงเนี่ย <laughs> รีบเปิดขนาดนี้คือคืออยากได้จริงๆ เพราะว่าตัวนางมันเท่บวกกับที่ว่าตัวนางมันเก่งด้วยเนาะ มา ขอให้ได้ขอให้โดน โอเค มามาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็สามสิบโลแล้วป่ะ โอเคก็ผ่านไป อันนี้ก็โลที่สี่สิบ ถ้าได้เร็วเนี่ยผมก็ น่าจะเปิดอาวุธด้วยหรือถ้ามันได้ช้าเนี่ยผมก็จะเปิดอาวุธอยู่ดีนะ เปิดให้มันได้ เพราะว่าอยากได้อาวุธ นางมากๆ เพราะว่าถ้ามีอาวุธนางเนี่ย อาวุธนางก็จะเปลี่ยนเป็นเคียวด้วยนะ อันนี้กี่โลแล้วผมไม่ได้นับแล้ว อ่ะ เอาว่าถ้าได้งบ ถ้าได้ไวก็จะเอาไปเปิดอาวุธ โอเค ยังไม่มา มา มาหรือเปล่ายัง ซึ่งงบโดยรวมของผมนี่ก็ถ้ารวมเป็นงบแล้วก็ประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าสิบ โล ประมาณนะ โดยประมาณ เพราะว่าไม่ได้นับ โอเคมาแล้ว ซึ่ง ก็ต้องลุ้นว่าเป็นตัวอะไรนะ อย่าเลย คือซวยเกมน้องมาแล้ว อย่ามาซวยเกมพี่เลย ขอละ
ナナ、キョンシーだ。ん？あとなんだっけ？
<laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> เอ้ย เกมนั้นกูก็เจอใบหลิว เกมนี้เจออะไร ฉีฉี <coughs> เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เดือนนี้มันไม่ใช่เดือนผมนะ ไอ้เหี้ยเมษาเดือน ไอ้เหี้ย โอ้โห เมษา เดือน แม่งเป็นเดือนไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ เดือนเมษา โอ้ เอ้ย อันนี้ออกไวเว้ย แต่มันก็การันตีแล้วนะ เพราะผม มันก็หลุดมาแล้วอ่ะ เอาอะไรลุ้นน่ะ โอ้ เอาดูสิ ผมจะมีงบเท่าไหร่ เจ็ดโล ซึ่งตอนนี้ณเวลาที่ผมถ่ายมันก็ เอ่อ ยังไม่ใช่ต้นเดือนนะเนาะ มันก็เลยยังแลกไม่ได้ โอเค หลังไมค์ผมก็น่าจะไปเปิดเพิ่มแหละอ่ะ แต่ตอนนี้มันเหลือเจ็ดโล อ่ะ เอา เอาไหนแล้วกัน เผื่อมันจะออก โอเค เราสกิปไปเลยแล้วกัน โอเค ไป ไป โอเค เฮ้ย จะถามว่าดีใจไหม มันก็ ไม่น่าดีใจอะ ก็มันหลุดเลทอะ อัน มันซวยตั้งแต่เกมน้องอะนะ เกมน้องมันหลุดไหลใบหลู เกมพี่มึงดูดิ เกนชิน เหมือนซ้ำเติมเอาฉีฉีมาให้ โคตร ส้นตึก โอเค ก็ น่าจะหมดเกลี้ยงแล้ว อ่ะ เฮ้ยเอาเป็นว่าก็เอ้ยเราเหลืออยู่นิดนึง อีกนิดนึง คือผมอยากได้หอกอะหอกนางมันค่อนข้างแฟชั่นอะบวกกับ เอ่อหอกมันเพิ่มอัตราคีด้วยเนาะ อ่ะ เอาว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเนาะอ่ะเอาเป็นว่าไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยดีกว่า โอเค ก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> นะ ก็เป็นหนึ่งอุบัติเหตุที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็รวมถึงก็ได้ตัวทางฝั่งของ The Knave มาแล้วเนาะ ก็ณปัจจุบันผมก็ปั้น The Knave ตันแล้ว แต่ก็รวมถึง stat อะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ full ด้วยเนาะ stat ทั้งหมดก็ได้เท่านี้ อ่ะ เอาว่ายังไงก็ต้องแก้ The Knave อยู่ดีเนาะ ก็บอกตามตรงเลยว่าเปิดฉีฉีมาก็ถามว่า
いち、
เอ่อ <laughs> ถามว่าแอบเคืองไหมก็เคืองนะ
に、なな、なな、に、
เพราะเกมน้องอย่าง
に、
Star Rail แม่งยังให้ใบหรูมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ
よし、あ、う。
ผมบอกตามตรงเลยนะเวลาที่ผมเปิดกาชาเนี่ยก็เป็นวันเดือนเมษานะ อ่ะบอกตรงๆเลยว่าเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนเกิดผมนะ ซึ่งเดือนเกิดผมแม่งเป็นเดือนอับปีมากเลย <laughs> ฤดูร้อนไม่พอแม่งดวงอับโชคอีก <laughs> แม่งดวงไม่เข้าข้างเลยท่านผู้ชม อ่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไล่เปิดหอกของ The Knave เนี่ยเพราะว่าผมอยากได้แฟชั่นนางมาก แบบอยากได้มากๆ คือ คือผมเบียวเคียวมากๆอ่ะเลยคืออยากได้อ่ะ คือณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไล่เปิดทางฝั่งของเอ่ออาวุธประจำตัวของ The Knave อยู่นะ อ่ะผมให้ดูเลยก็แล้วกันนะผมเหลือเพชรแค่เนี้ยปกติผมจะดองเพชรเอาไว้ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยคือมีน้อยเปิดน้อย เออ เออรวมถึง Honkai Star Rail ด้วยนะท่านผู้ชมผมก็ยังเปิดตัวอเวนทารีนอยู่เลย <laughs> บอกตามตรงเลยโคตรอนาถเลย ดวงเป็นเดือนเมษาที่อับโชคจริงๆอ่ะตอนนี้ผมก็เหลืออยู่หนึ่งโลนะมาดูกันที่ว่าผมจะได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะอย่างน้อยอัดคลิปแล้วขอให้มันได้สักหน่อยก็ยังดีวะ ไม่ไม่ไม่เอาหลุดเลทอ่ะ <laughs> อ่าขอขอหน่อยขอหน่อย ไม่เอาหลุดเลท โอเคฟ้าหลาน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปอัดหลังไมค์ต่อ <laughs> อ่ะเอาว่าคลิปทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้แหละท่านผู้ชมสำหรับ patch นี้เนาะเอาเป็นว่า patch นี้นี่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเนื้อเรื่องที่ไฮไลท์อยู่ในระดับหนึ่งรวมถึง map นี้ด้วยเนาะ เอ่อเท่าที่ผมชอบนะ patch นี้น่าจะเป็นทางฝั่งของ map map ณ patch นี้มากกว่านะบอกตามตรงเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมชอบมาก เอ่อชอบพอๆกับเอ็นโคโนเมียแต่อันที่ผมชอบมากกว่าว่ะพอดีเพราะว่าผมอินกับพวก
旅行に行きたい。どこに行くかなんてどうでもよくて、
เมืองใต้ทะเลเกี่ยวกับพวกแอตแลนติสอะไรพวกนี้ซะมากกว่าอ่ะ
ただ友達と遊びたいだけなんだけどね。へへ。
แล้วก็รู้สึกว่าช่วงครึ่งหลังนี้น่าจะมีเนื้อเรื่องทางฝั่งของไซโน่ด้วยเลยป่ะเออ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเนื้อเรื่องของไซโนจะมาเป็นยังไงกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้มากก็ช่วยกันกดแชร์กันด้วยเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะอ่ะไว้เจอใหม่ครั้งหน้านะ See ya.